200ทั้งนั้น
สวัสดียามเช้า FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวนพี่จิตรนะคะ เดี๋ยวป้าแมวขอฝากเบอร์สวนพี่จิตรก่อนเนาะ นี่นะคะ add ไลน์โทรเบอร์นี้นะคะพี่จิตรก็มีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะคะ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชื่อสมจิตบอนสี
จ้า
จ้ะ YouTube ชื่อสมจิตบอนสีนะคะ FC กดไปดูก็ได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ช่วยพี่จิตรหน่อยนะคะ FC กดติดตามด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพามาเริ่มบอนสีสวยๆเนาะเอาไซส์แม่พันธุ์ก่อนพี่จิตรเอาค่าส่งเท่าไหร่เนี่ยเหมาเหมา
50 บาทค่ะ
50เนาะพี่จิตรยังไม่ทำปลายทางนะคะ
จ้ะ
FC เนาะมีแต่แบบโอนก่อนนะคะ
ยังจ้า
เดี๋ยวพี่จิตรจะไปทำปลายทางนะคะ ก็โทรหาพี่จิตรได้นะคะ ว่าพี่จิตรไปทำปลายทาง หรือยังไงเนาะโทรถามกันนะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวพามาเริ่มที่บอนสีเอาบอนสีด่างๆก่อนดีกว่าเนี่ยพี่จิตร
ได้จ้ะ
เอาตัวนี้ก่อนเลยนี่สวยๆเลย บอนใบไผ่ก่อนอ่ะ
จ้า
เท่าไหร่เอ่ย
250ค่ะ
นี่นะคะกระถางละ
ลูกไม้ค่ะ
250 เป็นลูกไม้นะคะลูก
ไม้ใบหอกใบไผ่จ้ะ
นี่นะคะ FC กัดลายมาสีสันสวยแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ลายสวยมากค่ะนี่นะคะ
อันนี้กระบี่นายร้อย
อันนี้กระบี่ในร้อยเท่าไหร่เอ่ย
200จ้า
กระบี่ในร้อย200 บาทนะคะ เป็นบอนด่างนะคะกระบี่ในร้อยเนาะ นะคะต้นนี้นะคะบอนใบไผ่นี่นะคะ FC เขาจะกัดลายมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยจ้ะ ค่ะต่อมาต้นนี้ค่ะพี่จิตรชื่ออะไร
ไม่มั่นใจ ในน้ำลูกไม้ได้ไหม
ได้ลูกไม้ด่างใช่ไหม
เหมือนหน้าเมืองนนท์ไหม
มันนะเมืองนนท์
ใช่
แต่เท่าไรเอ่ยต้นนี้
200จ้ะ
200 บาทนะคะ FC เอาต่อมาต้นนี้จ้ะ
ศิลา
นักศิลานักปราชญ์
จ้า200
200 บาทนะคะศิลานักปราชญ์ด่างจะมี2ต้นค่ะ FC นี่นะคะมี2ต้นแบบนี้นะอันนี้อะไร
อันนั้น
สาวนคร
สาวนคร
อ๋อสาวนครใช้สีด่างนะคะด่างแบบนี้นะ หน้าเป็นแบบนี้นะคะ
200เหมือนกันค่ะ
หลอดใหม่มาก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ FC หลอดใหม่เปิดด่างมาแล้วนะ200 บาทจ้ะ ต้นนี้เรนูนคร ในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ
250ค่ะ
250เปิดด่างมาสวยมากนะคะนี่นะ
บัวสวรรค์
ต้นนี้เป็นบัวสวรรค์เปิดด่างมาแบบนี้นะคะเท่าไหร่เอ่ย
250ค่ะ
250 บาทจ้ะไม้ของพี่จิตรแต่เขาเลี้ยงนอกตู้นะคะ FC ไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะต้นไม้แข็งแรงทุกต้นค่ะ นะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูเอาบอลไล่บอลด่างไปหมดเลยพี่จิตร
ได้จ้ะ
ต้นนี้ค่ะ พรหมพิมาน
ประมาณ150ค่ะ
150 บาทนะจ๊ะ
อักษรก็150จ้า
ค่ะอับสร150 บาทค่ะ แล้วมาต้นนี้จะชินนะบัญชรก่อน
จ้าชินบัญชรก็150จ้า
150 บาทจ้ะ ต้นนี้จ้า
วังทอง100เดียวจ้ะ
จ้า ต้นนี้แหละคะพี่จิตร
สิริโชค
จ้าสิริโชค
100 ค่ะ
100 บาทนะคะ FC อันนี้ไซส์แม่พันธุ์หรืออะไรเนี่ย
ขุมทอง
ขุมทองเนาะ
จ้ะ
อุ้ยไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8กระถาง6ได้เลยนะจ๊ะแข็งแรงจ้ะเท่าไหร่เอ่ย
100เดียวค่ะ
100 บาทนะคะ FC ม่วงจรัสสกุลจ้ะ
100จ้า
100 บาท ไก่เศรษฐี
100ค่ะ
ค่ะต้นนี้
รวยล้นฟ้าใช่ปะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
100จ้า
100 บาทนะคะ FC มาด้านนี้ค่ะเป็นบอนกาบเป็นบอนกาบสวยๆเลยจ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้70 บาทจ้า
70 บาทนะคะมีสองในกระถางมี2ต้นนะคะ70
สองต้น
บาทเนาะอันนี้ชื่ออะไรจ๊ะพี่จิตร
ลูกไม้ทั้งนั้นเลยค่ะอยู่นี้
ลูกไม้เท่าไหร่เอ่ย
100จ้ะ
อ๋อลูกไม้ทั้งหมดใน100เนาะนี่อันนี้เปิดมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
จ้า
FC สาย dark ๆแบบนี้นะกระถางละ100 บาทตัวนี้ใช่ลูกไม้หรือพี่จิตร
ไม่มั่นใจค่ะเพราะว่าได้มาในน้ำลูกไม้อ่ะ
เหรอลูกไม้ก็ลูกไม้เนาะ
จ้า จ้าแต่มันสวย
นี่นะคะ 100 บาททุกกระถางนะคะ FC นี่นะคะ100 บาทจ้ะ นี่นะคะ
ลูกไม้
โอ้ยตัวนี้ละเงินแสนเนี่ยไซส์แม่พันธุ์เลยตอนนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8กระถาง10ได้เลยนะคะเท่าไหร่เอ่ยเนี่ย
250ค่ะ
จ้ะ250นะคะเงินแสนนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC เนาะ แล้วต้นนี้ล่ะ
ลำพูนจังหวัดลำพูนจ้า
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
80 บาทค่ะ
80 บาทนะคะ FC ต้นนี้
มีชื่อไหมศิลาเพชร
ศิลาเพชรเท่าไหร่จ๊ะ
100จ้าศิลาเพชร
100 บาท เขาก็เปิดด่างมานะศิลาเพชรน่ะเป็นบอลด่างเนาะใช่ไหมพี่จิตร
น่าจะใช่
เนาะ
จ้ามันเป็นกัดเม็ดหรือว่ายังไงไอ้นี่สามว่าง
ต้นนี้ล่ะ สามวังเท่าไหร่จ๊ะ
100จ้า
สามวัง100 บาทนะคะ FC ต้นนี้
สีปาด
สีปาดจ้ะ
ไส้เล็กเอา50 บาทค่ะ
มีไซส์เล็ก50 บาทแล้วมีไซส์ใหญ่ต้นไหน
ต้นนี้ค่ะ
โอ้ไซส์ใหญ่กัดสีสวยเลยจ้าอยู่นี่เลยนะคะนี่นะนี่นะคะสีปาดจ้ะเท่าไหร่เอ่ย
100จ้า
100 บาทนะคะสีปาดกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะ ค่ะต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ยนกน้อยนำโชคไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เท่าไหร่เอ่ย
100เดียวจ้ะ
100 บาทนะคะต่อมาเป็นชายชนจ้ะโอ้ยป้ายสวยๆแบบนี้เลย3 ใบ 1 หลอดแดงสวยๆแบบนี้เลยเท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทค่ะ
2 ใบ 1 หลอด100 บาทนะ จ้ะชายชน100 บาทนะคะแดงสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ2 ใบ 1 หลอดค่ะ FC นี่นะคะหลอดใหม่ก็มาแดงแล้วนะ100 บาทนะจ๊ะชายชนนะต่อมาเป็นรัตนสินจ้ะ
อะไรเดี๋ยว
เอา100ถึงกันเลยเนาะ
จ้าจ้า
นี่นะคะหลอดใหม่มากระแดงเลยนะคะรัตนสินนะคะ2 ใบ 1 หลอดเหมือนกันจ้ะ สวยๆนะคะ โอ้ยตัวนี้ยิ่งสวยเลยค่ะ ในกระถางมี2ต้นจ้ะชื่ออะไรเนี่ย
หยกกำมะหยี่
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
150ค่ะ
หยกกำมะหยี่เขายิ่งสวยนะคะ150 บาท ต้นนี้รวยล้นฟ้าเหมือนกัน
ของขวัญ
ของขวัญเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ก็100จ้ะ
100 บาท2ต้นนะคะ FC มี2ต้นนะคะบอกพี่จิตรนะคะ บอกราคาด้วยเนาะบางทีพี่จิตรก็จำราคาไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่
ของขวัญ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นธาตุบางแก้วหน้าสวยๆแบบนี้เลย
100 บาทค่ะ
100 บาท สวยมากนะคะ100 บาทเนาะ ต้นนี้เลยเนี่ยต้นนี้เลย
อันนี้ศิลาหุ้มทองกับหยกกำมะหยี่อยู่ด้วยกันจ้ะกันนี้ 150
โอ้ในกระถางมี2ต้นเดี๋ยวป้าแมวให้ดูนะคะนี่นะ ในกระถางมี2ต้น ศิลาหุ้มทองกับหยกกำมะหยี่นะคะ150กระถางนี้เนาะขอ 150จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆวางก่อน เพราะใบเขาสวยมากและแข็งแรงด้วย ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นยักษ์
ยักษ์ปักหลั่น
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้150ค่ะ
จ้ะยักษ์ปักหลาน150 บาทนะคะเดี๋ยวไล่ยักษ์ก่อนอันนี้ ยมยักษ์
ค่ะยมยักษ์200ค่ะ
200 บาทนะคะยมยักษ์200แล้วก็อันนี้ล่ะ
อสูรอินทา
เท่าไหร่เอ่ย
200เหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วมาต้นนี้จ้ะ
เรืองพระนารายณ์
โอ้เรืองพันนารายณ์เป็นบอนเก่านะคะ FC เรืองพันนารายณ์เป็นบอนเก่า 200 บาทเนาะกัดเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วนะคะ200
200 เหมือนกันค่ะ
บาทจ้ะ ชินบัญชรต้นนี้ล่ะใช่ชินบัญชรไหมเนี่ย
ใช่ใช่ 150เลยจ้ะ
นี่ 150เหมือนกันนะคะต้นนี้สวยเนาะนี่นะคะสวยทั้งสองต้นเลยบอนพิจิตรเขาเป็นบอนที่นอกตู้นะคะ FC ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมีตู้อบไหมไม่ต้องอบก็ได้นะคะแต่ว่าป้าแม่แนะนำว่าถ้าเกิดซื้อแบบเนี้ยบอนอย่างเงี้ยด่างๆแบบเนี้ยคือให้อบสักหน่อยนะคะลูกไม้ของพิจิตรที่ว่าไซส์100เอาไปอบก่อนนะคะเขาจะใหญ่ใหญ่แล้วเขาจะสวยมากค่ะเพราะว่าเขาอยู่นอกตู้คือแข็งแรงแล้วแต่ว่าป้าแมวอยากให้อบอีกนะคะจะสวยนะคะบอนใบไผ่ก็เหมือนกันค่ะถ้ายิ่งอบอ่ะเขาจะยิ่งสวยใบสีสันเขาจะแตกมาเป็นเส้นเป็นเส้นสวยมากค่ะ เอามาต้นนี้จ้ะ
นะตะกี้จำได้แล้ว
ของขวัญไหม
ไม่ใช่พี่แมวเขาเรียกอะไรนะ
เอาตัวนี้ผ่านจำไม่ได้
เอาไว้ก่อน
เอา
พี่จำได้จำไม่ได้แล้ว
มาต้นนี้ค่ะไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC นี่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะนี่
เจ้าฟ้ากุ้ง
จ้ะเจ้าฟ้ากุ้งเท่าไหร่เอ่ย
150ค่ะ
150 บาทนะคะ FC เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6กระถาง8เลยนะคะเป็นไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ค่ะหมอสีน้อยใช่ไหมเนี่ย
หมอกินดาหรือหมอสีพี่แมว
หมอจินดาหมอจินดา หมอจินดาเท่าไหร่
จ้ะ 150เหมือนกันค่ะ
150เป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยนะคะหมอจินดาค่ะ
สีเป็นจรงใช่ไหมนั่นนะ
สีเบญจรงค์ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเท่าไหร่
200 200จ้า
200 บาทนะคะ FC ไปเปลี่ยนกระถางนะคะตอนนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วแล้วค่ะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8กระถาง10ได้เลยนะจ๊ะ สีเบญจรงค์200 บาทจ้ะ ตัวนี้ล่ะ
หนุมานขัดสมาธิ
จ้ะ
100จ้ะ
100 บาท ตัวนี้ค่ะ
ทรัพย์เศรษฐี
ทรัพย์เศรษฐีค่ะเท่าไหร่เอ่ย
150ค่ะ
150 บาท เศรษฐีสุพรรณไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เท่าไหร่เอ่ย
100จ้า
100 บาทค่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะ อันนี้น่าสวยจัง
หลวงตาเมือง
จ้ะหลวงตาเมือง
100 ค่ะ
100 บาทหลวงตาเมืองอ่ะเขามีโอกาสหลวงตาเมืองเป็นบอนป้ายนะคะเป็นบอนป้ายเป็นบอนด่างนะคะ
จ้ะ
FC อันนี้คือเอาไปลุ้นกันนะคะ100 บาทถือว่าถูกมากนะคะแต่ถ้าเขาไม่ด่างไม่ป้ายเขาจะกัดแดงสวยมากนะคะหลวงตาเมืองจ้ะ
สาวริน
จ้ะสาววาลินเท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทจ้า
100 บาทค่ะ สบายนางฟ้าค่ะ
100ค่ะ
100 บาทนะคะ FC ค่ะแล้วมาด้านนี้พี่จิตรบอกให้ขายต้นละ50 บาท มีหงสุวรรณ50 บาทป้าแมวอ่านนะคะหงสุวรรณ50 บาทหนุมานอมพับพา50 บาท พญาพันวัง50 บาท อันนี้อะไรอ่ะพี่จิตร
กวนอิมหรือสหะ
ต้นนี้ไม่ใช่กวนอิมแล้วก็ไม่ใช่สหเดชะนะคะ FC มันมี2ต้นในกระถางนะคะต้นเนี้ยใบเขาจะยาวมากนะคะเพราะว่าตอนนี้ป้าแมวคือดูใน ตรงนี้คือข้างในเขาจะเป็นเม็ดสีชมพูนะคะ ไม่ใช่เป็นเม็ดขออภัยเขาจะกัดในพื้นใบเขาจะออกเป็นสีชมพูนะ นี่นะคะนี่คือนางโมคะเทวี
เหรอ
ตับนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์
อ๋อ
ถ้าป้าแมวอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะแต่ว่าจำได้ว่าเป็นนางโมคะเทวีนะคะ เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์จ้ะนี่นะคะต้นนี้นะคะเพราะว่าทำไมป้าแมวถึงรู้คือว่าขอบใบเขาอะ
อ๋อ
จะออกเป็นเขียวอ่อนพี่จิตรเพราะว่าถ้านางสหเดชะเขาจะเขียวกัดเขียวมากนี่เป็นเขียวอ่อนนะคะนี่ลองสังเกตดูนะแล้วว่าสังเกตง่ายๆคือว่าข้างในใบเขาจะกัดเป็นสีชมพูน้อยๆอ่อนๆนะจ๊ะ
อืม เออ อ๋อจ้ะ
จ้ะเพราะกวนอิมของเราจะเป็นใบเรียวแหลม
ใช่นุ่น
ใช่นะคะ FC นี่นะคะคือนางโมลาคะเทวีนะคะถ้าป้าแมวพูดชื่อนางสงกรานต์ผิดก็อภัยด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็น เขาเป็นอยู่ในตับ วันจันทร์สงกรานต์วันจันทร์นี่นะคะต้นนี้พี่จิตรต้องปักชื่อไว้นะ
อืม อ๋อ
นางโมลาคะเทวี
อืม
ค่ะ ไอ้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่อ้าวพี่จิตรขายเท่าไหร่จ๊ะมี2ต้นนะคะ
อันนี้ลูกไม้เท่าไหร่อ่ะ
ลูกไม้เท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่จิตรเอา70 บาทเนาะ
ได้จ้ะ
70 บาทนะคะต้นนี้นะ70 บาทนะจ๊ะเพราะพี่จิตรมีอยู่ใบต้นเดียวที่ป้าแมวมองดูนะคะ ค่ะแล้วก็มาเพชรพันล้านนะคะพี่จิตรก็ขาย50 บาทนะคะ นางไหมก็50 บาทจ้ะนี่เนาะป้าแมวอ่านให้ฟังเลยนะคะ แล้วหนุมานจองถนนเท่าไหร่จ๊ะพี่จิตร
อ่ะเท่ากันไปเลยพี่เหมียว
50 บาทเท่ากันเลยนะคะ FC หนุมานจองถนนก็มี2ใบ1หลอดบ้าง
จ้ะ
FC ก็วิดีโอคอลหาพี่จิตรนะคะแต่ว่า2ใบเนี่ยพี่จิตรก็ถ้ามันดูสวยแข็งแรงอย่างเงี้ยพี่จิตรก็ส่งให้นะคะส่วนมากจะเป็น2ใบ1หลอดเนาะ
มันอยู่นอกตู้
อยู่นอกตู้ต้นไม้แข็งแรงจ้ะ
ไว้นอกตู้ ได้
ต่อมาด้านนี้นะคะ FC ต้นนี้เป็นหางหงนะคะ หางหงเขาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ เขาจะคล้ายๆเหมือนฮกหลงขาวนะคะแต่ตัวนี้เป็นหางหงเขาจะกัดเป็นสีชมพูเรียวๆนะคะ แต่สวยนะคะ ถ้าอยากเห็นต้นแม่ ดูบ้านป้าแมวได้นะคะ ของป้าแมวมีนะต้นนี้จะสวยนะคะ หางหง100 บาทจ้ะแล้วต่อมาต้นนี้ค่ะ เป็นพันดาวไซส์แม่พันธุ์นะคะ อยู่ในเอ้า เท่าไหร่นะพี่จิตรสวยจัง
150 บาทจ้ะ
150 บาทนะคะ เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้ว8 นิ้วได้เลยนะคะนี่นะคะ ต้นนี้จ้ะ
สิริโชคไม่ใช่
ได้ไหม
สีเบญจรงค์
ฮะ
สีเบญจรงค์
จะเท่าไหร่เอ่ยสีเบญจรงค์
100 จ้ะ
100 บาทเนาะ
จ้ะ
แล้วต้นนี้ล่ะ
อันนี้
ต้นนี้เป็นบอนกาบ
เทพหลงฤดู100ค่ะ
เทพหลงฤดูเทพหลงฤดู
ใช่
100 บาท
จ้ะ อันนี้
เดี๋ยวต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อน
สบาย
อ๋อสบายนางฟ้าเนาะอ่ะจ้ะ
ใช่เนี่ยต้นนี้ไม้เขียว
อ๋อ
ไม้เขียว100
ม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวกัดสีมาแบบนี้เลยนะคะ100 บาทจ้ะนะคะบอนสวยๆนะคะ บอนเนี่ย FC เลี้ยงนอกตู้อ่ะเขาจะแตกต่างกับในตู้นะคะ นอกตู้จะแข็งแรงบอนนอกตู้ บอนนอกตู้จะแข็งแรง
จ้า
แต่บอนในตู้บางทีเราเอาต้องเอาออกนอกตู้มาก่อนเพื่อให้เขา
แข็งแรง
ตั้งฟอร์มให้ได้เนาะ
ใช่ อันนี้โพแก้ว
ผูกแก้วเท่าไหร่เอ่ย
100 บาทค่ะ
ผูกแก้วนี่สวยมากนะคะ100 บาทจ้ะ ต้นนี้
อืมอะไรคุ้มๆเนาะคุ้มเก้า
ฮะ
คุ้มเก้า
คุณเก่าเหรอเหมือนไอ้นั้นเลย
คุ้มเก้าหนูได้มาในนามคุ้มเก้า
เหรอ
ใช่
อ่ะเท่าไหร่เอ่ย
100จ้า
นะ100นะคะเหมือน
เหมือนอะไรพี่แมวว่าเหมือนอะไร
อะไรจำชื่อไม่ได้แกเหมือนหนุมาน <laughs> ไม่ใช่นก
เหมือนนกเหรอไม่ใช่อันนี้คุ้มเก้า
จ้ะต้นนี้จ้ะ
อันนั้นแม่พันธุ์จะเอาไว้กัน
เอาแม่พันธุ์เนาะ
อันนี้
ไหน
นางกิรินี
เท่าไหร่เอ่ยนักกิรินีเทวี
100จ้า
100 บาทนะคะ แล้วก็มีกวนอิมนี่นะคะกวนนี้กวนอิมเปล่า
ใช่ไหมหนูไม่มั่นใจ
ไม่ใช่ มันเป็นกัดชมพูเนี่ย
เหมือนต้นนั้นอะ
นี่เนี่ยโมคะเทวี
ใช่อันเนี้
นางโมคะเทวี
ยกวนอิม
แต่ว่าต้นนี้ก็มีกวนอิมปนไปด้วยนะคะกระถางนี้มีกวนอิมปนไปด้วยนะหรือว่าเขาจะแผงยังไงเราไม่รู้เนาะนี่นะคะ นางโมคะเทวีนะคะ FC ว่าพื้นใบอ่ะ เขาจะออกชมพูนะคะ ลองไปดูที่บ้านท่านดูนะคะ FC พื้นใบจะออกชมพูนะคะ เป็นนางโมลาคะเทวีใบเขาจะยาวมากพี่จิตร ใบเขาจะยาวยาวเยอะเลย
อ๋อ
อันนี้นะคะ นี่เป็นกวนอิมนะนี่นะ เท่าไหร่เอ่ยกวนอิมกระถางนี้เท่าไหร่เอ่ยเป็นฟอร์มกอนะคะพี่จิตร
250ค่ะ
250 บาทนะคะ FC
อันนี้ก็250จ้า
อันนี้ก็250 บาทนะคะนะ อันนี้เป็นนางวาลีนะคะ เป็นบอนเก่าแล้วนะคะ เป็นฟอร์มใหญ่เลยในกระถางนะคะ มีกี่ต้นเนี่ย2 ต้นเนาะเท่าไหร่เนี่ย
จ้า70 บาทค่ะ
70 บาทนะคะ FC แล้วลูกไม้สวยๆแบบนี้ล่ะ
50 บาทค่ะ
50 บาททุกกระถางนะคะ FC
จ้า มาแก้ว
ต้นนี้นะจิตชื่ออะไรเนี่ย
สีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์เท่าไหร่เอ่ย
100จ้า
แต่ต้นนี้ล่ะเนี่ยนำโชคหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เมืองเชียงใหม่
โอ้สวยจังเลยต้องค่อยๆแหวกดูเอาเมืองเชียงใหม่เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้80 บาทค่ะ
80 บาทนะคะเมืองเชียงใหม่
วางไว้ก่อนนะจ้าอันนี
ต้น
้
ผมมีอะไรมนต์สวรรค์
ใช่ใช่
เท่าไหร่จ๊ะ
80 บาทเหมือนกันค่ะ
80 บาทนะคะอันนี้ล่ะ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกจะเท่าไหร่
100จ้า
100 บาทนะคะตุ๊กแก100บาท
อันนี้ม้าแก้ว
ไม้แก้วเท่าไหร่เอ่ย
100ค่ะ
100 บาทนะคะ สบายนางฟ้าไซส์ใหญ่ล่ะ
150 บาทจ้า
150 บาทนะคะนี่นะคะเป็นบอนสีของบ้านพิจิตรนะคะ FC โทร add ไลน์หาพิจิตรได้นะคะ
นางสุชาดาก็มี
มานางสุชาดามานางสุชาดามา
นางสุชาดา 100 จ้า
เท่าไหร่จ้า นางสุชาดา100 บาท
ตระกูลตับจ้า
แล้วก็องคุลิมานล่ะ
องคุลิมานก็100ค่ะ
องคุลิมานนี่นะคะ FC
นี่ค่ะ
100 บาทนะคะองคุลิมานเนาะ FC โทรหาพิจิตรนะบอนพิจิตรเยอะมากนะคะแกเลี้ยงนอกตู้เยอะมากเลยนี่เนาะแล้วก็เป็นฟอร์มกอ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพิจิตรนะคะโทร add ไลน์หาพิจิตรนะคะ FC ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะพิจิตรยังเหลือนี่นะคะหงสุวรรณอยู่ในกระถาง10 นิ้วหรือ8 นิ้วเนี่ย
8
8 นิ้วนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะหงสุวรรณเป็นบอนเก่าเรานะคะยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยนะคะเม็ดเขานะคะจะกัดสีนะคะ250 บาทเหมือนกันนะจ๊ะนี่นะคะเพชรพันล้านมีอยู่ กระถางหนึ่งนะคะเป็นฟอร์มกอเนาะ250เหมือนกันจ้ะนี่นะคะอยู่ในกระถาง8 นิ้วเหมือนกันจ้ะนี่นะคะค่ะวันนี้ป้าแมวก็สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพิจิตรนะคะสวัสดีจ้ะ